สวัสดีครับทุกท่านครับ Sakchai Channel ครับวันนี้มาพบกับ ทุกท่านอีกแล้วนะฮะนะครับด้วยความคิดถึงฮะวันนี้นำเนื้อหาสาระนะครับ <laughs> มาฝากพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมครับผมนะฮะ วันตอนนี้อยู่ด้านนอกครับด้านนอกนะครับออกมา ให้ความรู้กับประชาชนนะครับเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยนะครับอยู่ในอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่นะฮะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการไปให้ความรู้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังจะ ซักซ้อมแผนนะครับเรื่องของ การดับไฟการอพยพผู้คนลงมายังจุดรวมพลนะฮะ เนี่ยเป็นทีมงานที่กำลัง แต่งชุดแต่งตัวนะครับ นะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์เหล่านี้นะฮะ ครับ ติดตามได้เลยครับว่าวันนี้จะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนะครับมาฝาก ท่านผู้ชมบ้างนะครับผมนะฮะนะฮะผมอยู่บริเวณ ตู้ตู้ไฟโฮสฮะตู้ไฟโฮสซึ่งลักษณะของตู้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับตู้สีแดงๆเป็นสิ่งสำคัญเห็นไหมฮะมีข้อความหนึ่งครับที่เขียนไว้ ฉุกเฉินทุบกระจก นะครับถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราก็สามารถที่จะทุบกระจกแล้วก็เอาอุปกรณ์ด้านในได้นะฮะแต่ นิดนึงฮะเราไม่ต้องทุบก็ได้เพราะว่า เปิดเอาดีกว่าเดี๋ยวเจ็บมือฮะเนี่ยเปิดตรงนี้ไม่ต้องไปทุบให้เจ็บมือฮะเนี่ยเปิดเสร็จเรียบร้อยก็ดึงออกมานะฮะเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ ทีนี้เปิดมาดูด้านในนะฮะ ด้านในเนี่ยก็จะมีสายน้ำ เป็นสายผ้า ที่เขาเรียกว่าโฮสแหลกสายโฮสแหลกที่เขาพับแหลกไว้เห็นไหมฮะเป็นพับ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 แหลกไว้นะฮะ ลักษณะสายผ้าเห็นไหมฮะ เนี่ยขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับสามสิบเมตรนะครับนะครับเวลาเราจะใช้เราก็จะต้องปลดออกมาจากแหลกนะครับถอดออกมาก็จะประกอบไปด้วยหัวฉีดนะครับหัวฉีดข้อต่อน้ำวาล์วเปิดปิดน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะวาล์วเปิดปิดน้ำ นะครับ ครับทุกท่าน นะฮะด้านในเนี่ยครับด้านในตู้นะครับตู้ไฟโฮสเนี่ยก็จะมีวาล์วที่มีลักษณะสองวาล์วนี่ฮะที่จ่ายน้ำมาจากนะครับไฟปั๊มก็จะจ่ายน้ำมาสอง สองเส้นนะครับเส้นแรกเนี่ยจ่ายน้ำให้กับโฮสแหลกก็คือเส้นนี้นะครับสายยาวสามสิบเมตรพร้อมหัวฉีดลากออกไปใช้ได้เลยเปิดวาล์วน้ำลากออกไปใช้ได้เลยนะครับนี่คือข้อดีของตู้ไฟโฮสนะครับนะฮะ นะครับลักษณะของ หัวชนิดนี้นะครับเป็นหัวชนิดลำตรงที่ไม่สามารถปรับเปิดปิดณบริเวณหัวได้นะครับก็จะต้องมีหนึ่งคนที่ที่จะต้อง control วาล์วเปิดปิดตรงนี้นะครับหนึ่งคนอีกหนึ่งคนอยู่ที่ หัวฉีดนะครับใช้คนสองคนในการควบคุม control ในการทำงานนะครับนะฮะอีกเส้นท่อหนึ่งนะครับต่ำลงมาอีกนิดนึงนี่ฮะ นี่ฮะเส้นท่อนี้นะครับ เป็น เป็นท่อส่งน้ำที่สำหรับ สายใหญ่ขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับก็คือขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับที่ดับเพลิงหรือว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนำมาก็จะมาต่อจากตรงนี้นะครับต่อสายออกไปสามสิบเมตรพร้อมหัวฉีดเหมือนกันนะครับมีลักษณะวาล์วเปิดปิดเหมือนกันนะครับนี่คือลักษณะภายในที่อยู่ในตู้นะครับอยู่ในตู้ไฟโฮสนะครับลักษณะภายในที่อยู่ในตู้ไฟโฮสแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เราเพิ่มเติมเสริมขึ้นไปก็คือไม่ว่าจะเป็นขวานไม่ว่าจะเป็นแฉลงอะไรก็ใส่ไว้ได้นะฮะสิ่งสำคัญอยากจะให้ในแต่ละอาคารเนี่ยตรวจสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ สายน้ำไอ้ท่อน้ำเนี่ยฮะสองท่อบางทีอาจจะมี ลักษณะของน้ำที่ ซึมน้ำหยดลงมานะครับดูลักษณะก็จะมีสนิมฮะเห็นไหมก็จะเกิดสนิมเกิดสนิมขึ้นฉะนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่อาคารแต่ละอาคารเนี่ยตรวจสอบดูรอยต่อรอยรั่วนะครับอย่าให้เกิดมีน้ำหยดน้ำไหลลงมานะครับเพราะว่ามันจะเกิดสนิมเกิดการชำรุดเกิดการเสื่อมสภาพนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะ สายนี้เราก็ต้องหมั่นตรวจสอบนะครับอาจจะมีรอยรั่วนะฮะที่อยู่ใน อยู่ตามแหลกที่เขาพับแหลกพับแหลกไว้เนี่ยเวลาเราเอาไปใช้มันก็จะเกิดรอยรั่วเป็นตามงตามดนะครับฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นตรวจสอบนะครับสิ่งสำคัญก็คือมีอีกวิธีการหนึ่งที่ ไม่ต้องเอาพับแหลกไว้ก็ได้เราม้วนเก็บไว้แล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่าเดิมได้นะฮะฉะนั้นวันนี้ก็นำพาทุกท่านนะครับมาพบกับ อุปกรณ์ที่มีอยู่ในอาคารเป็นอาคารสูงนะฮะนะครับที่มีตู้ไฟโฮสอยู่ประมาณนี้นะครับก็ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการถอดสายโฮสแร็คที่อยู่ในตู้เมื่อสักครู่นี้ฮะก็คือที่มันพับแหลกอยู่เนี่ยนะครับบางทีมันรั่วมันเป็นตามดนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้งานนะครับก็เลยอยากจะแนะนำวิธีการก็คือนำออกมาแล้วก็ พับครึ่งเพราะสายมันยาวใช่ไหมฮะพับครึ่งเนี่ย ก็จะเหลือสักสิบห้าเมตรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับส่วนที่เป็นข้อต่อข้อต่อเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมาวางทับซ้อนกันไว้นะครับเป็นเส้นเดียวกันหลังจากนั้นก็ม้วนเข้ามานะครับ รูปแบบก็เป็นลักษณะของการม้วนเก็บไว้นะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะแนะนำกำลังจะทำ นะครับกำลังจะแนะนำเจ้าที่อาคารนะครับ ลักษณะการเอาเอามาวางข้างบนเนาะมาวางข้างบนข้างบนข้างบนอ่าข้างบนอ่านะครับผมแล้วก็ตัวเมียอยู่ด้านบน อ่าลดลงมาหน่อยฮะประมาณสัก หกสิบ
ประมาณนี้ครับ
หกสิบเซนหกสิบเซนเนาะเอามาสักหกสิบเซนย่นมาอีกไม่อีก อ่าประมาณนี้ฮะนี่ฮะย่นข้อต่อระหว่างตัวผู้ตัวเมียใช่ไหมตัวเมียอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ ทีนี้ฮะ ลักษณะเส้นเนี่ยเราก็พยายามตึงฝั่งนู้น ให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันก็คืออยู่บนล่างเส้นเดียวกันเวลาเราม้วนมาเนี่ย นะครับ ลักษณะของสายผ้าเนี่ยมันดูแลบำรุงรักษาเนี่ยมันยากครับ นะครับนะเราก็ม้วนเข้าไป
มือกดไปเลยพี่
ม้วนเข้าไป
มือกดลงไปแน่นๆ
ม้วนไว้ เวลาใช้ใช้งานเนี่ยมันจะใช้งานได้ง่าย
เวลาม้วนไปก็กดลงไปด้วยครับ
อ่า เพราะว่า
มันจะได้ มันจะได้ง่าย
เวลาเราใช้เราก็ยกลงมาเลยแล้วก็ลากเฉพาะหัวฉีดออกไป
ไม่ตีลอง
เอาลองพัดดูครับ
พี่ลอง แต่ว่ามันต้องมีสองคนที่ผมว่ามันมันต้องมีคนช่วยคนหนึ่ง
คนคนที่ม้วนหนึ่งคนแล้วคนที่ช่วยประคองก็คือประคองสายด้านบนให้ตรงกับสายด้านล่างนะครับนี่คือลักษณะของการเก็บเก็บสายนะฮะก็ฝาก ฝากทุกท่านที่ดูแลเกี่ยวกับ อาคารนะครับให้ถ้าเรามีสายโฮสแร็คที่พับแหลกไว้เนี่ยก็ให้ใช้ลักษณะแบบนี้นะครับยืดอายุการใช้งานไปอีกนะครับ
ตอน test ไฟปั๊มก็เอามาฉีด
อืม นะฮะข้อต่อที่เราล่นระยะไว้ประมาณสักหกสิบ
มันมันจะพอดีกันเลยไหม
หกสิบเซนเนี่ยก็จะม้วนกลับมาเนี่ยก็จะพอดีกันบนล่างนะฮะนี่คือลักษณะการเก็บนะครับ ก็
ถ้าถ้าพี่อันนั้นพี่ขึ้น
ครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับนี่ก็เป็นหนึ่งภารกิจที่ออกมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับตามที่อาคารสูงตามที่กฎหมายกำหนดให้เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมครับขอบคุณครับ